สวัสดีค่ะ พบกับช่อง YouTube Somma Taro นะจ๊ะ เปิดไพ่ทายดวงดวงรายปักษ์ หนึ่งถึงสิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เช้าวันศุกร์ วันนี้วันศุกร์ก็เริ่มต้นคลิปแรกสำหรับคนวันศุกร์เลยละกัน ช่อง YouTube Somma Taro นะจ๊ะ เปิดไพ่ด้วยไพ่ยิปซีนะ ก็ทำนายทายทักกันไป การเงินการงานความรักจะเป็นอย่างไร เอาคำแนะนำที่ได้ไปปรับใช้ให้เข้ากับชีวิต อะไรดีอะไรที่ต้องเฝ้าระมัดระวังก็มาฟังกัน แต่ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ เพราะมันเป็นดวงโดยรวม ไม่ยึดถือยึดติดเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่ง ชื่นชอบก็ติดตามได้ กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้กันได้ เป็นพลังใจเป็นพลังบวกให้กันเสมอ สนใจดูดวงส่วนตัวทักแชท Facebook ส้มมะพยากรณ์ราคาเริ่มต้น หนึ่ง คำถาม สามสิบเก้า บาท สาม คำถาม เก้าสิบเก้า บาท ห้า คำถาม หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท คิวโทรคุยเริ่มต้น ยี่สิบ นาที สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทจ้ะ แล้วช่วงนี้เดือนแห่งความรัก ส้มมะมีโปรโมชั่น Wallpaper Lock Screen มือถือเสริมดวงความรักจัดหนักจัดเต็ม คนโสดก็ได้ คนมีคู่ก็ได้ มีราคาพิเศษให้ จัดไปสนใจก็ทักมา เฟซ เพจ Facebook ชื่อ ส้มมะพยากรณ์นะ พิมพ์ภาษาไทย อ่ะ วันนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันวันศุกร์จะเป็นยังไง วันนี้ส้มมะใช้ไพ่คลาสสิกนะ ไม่ได้ใช้ไพ่นี้มานานแล้วอ่ะ ก็เลยคิดถึงไพ่คลาสสิก เดี๋ยวมาดูกันสิว่าไพ่อยากบอกอะไรบ้าง คลิปสั้นๆไม่เกินสิบนาที คนวันศุกร์ฟังคลิปนี้ได้ จบเพื่อเริ่มต้นใหม่ว่ะ ความหมายไพ่มาปุ๊บจบเพื่อเริ่มต้นใหม่เลยนะ คนวันศุกร์คุณแม่จะเตือนอีกรอบนึงนะจ๊ะ รอบที่แล้วยังค้างคากันอยู่ รอบนี้ตามมาอีกแล้ว อารมณ์ร้อนจังเลยจ้าทุกคน คนวันศุกร์จ๋า ยอมหักไม่ยอมงอ ฉันไม่เอา ฉันไม่ได้ ฉันไม่ยอม ฉันแพ้ไม่ได้ ฉันแพ้ไม่เป็น คนวันศุกร์มีเรื่องให้ร้อนใจ มีเรื่องให้ใจย้อน ทำแบบนี้ได้ยังไง ฉันไม่ยอม เป็นคนแพ้ไม่เป็น โอ้โห แรงมากจ้า บางครั้งคุณก็ร้อนเกินไปนะ ไม่ดีนะ The Tower เรื่องร้อนใจ เรื่องใจร้อน มาจากห้าดาบอีก โอ้โห ทัศนคติไม่ตรงกัน คนหนึ่งซ้ายจัด คนหนึ่งขวาจัด ไม่มีจุดตัดจุดกึ่งกลาง เฮ้ย ถ้ามันไปต่อไม่ได้ก็พังแม่งเลย ลาออกจากงาน ตกงานว่างงานกระทันหัน ทะเลาะกัน เถียงกัน ไม่มีใครยอมใคร ท้ายที่สุดก็ต้องแยกย้าย กรณีคนทำงาน พยายามนะคะ ใจเย็นๆนะ ไม่งั้นตกงานกระทันหันจริงๆนะ ทะเลาะกันวันนี้ยื่นใบลาออกทันที นี่คือคำเตือน พยายามเป็นผู้ฟังที่ดีและพูดให้น้อยที่สุดนะจ๊ะ ค่อยๆคิด ค่อยๆพิจารณา งานตรงเนี้ยมันไม่ใช่สำหรับตัวเราละ อยู่ไปก็มีปัญหา อยู่ไปก็มีเรื่องมีราว เฮ้ย งั้นฉันขอคิดพิจารณาทบทวนก่อน อะ ถ้าได้คำตอบว่าไม่อยู่ตรงนี้และ ไม่อยู่แน่ๆ อยากเปลี่ยนอยากโยกย้าย คุณมีโอกาสจะได้รับข่าวดี อัศวินขี่ม้าถือถ้วย เพศชายเพศหญิงนำมาซึ่งการเจรจาที่เป็นผลประโยชน์ หรือมีข้อเสนอดีๆ มีโอกาสดีๆเข้ามา เพราะฉะนั้นอยากเปลี่ยน อยากย้ายงาน อยากลาออกจบแบบสวยๆ เหมือนนางงามอำลาตำแหน่ง อย่าจบแบบนางร้ายถูกปลดออกจากงานแบบนั้นไม่เอา เราต้องจากแบบสวยๆ จากมาให้เขาคิดถึง ไม่ใช่บอกตายไปกูไม่เอาแล้วไม่เผาผีกันแล้ว แบบนั้นไม่เอาไม่ดีไม่น่ารักนะ ก็หาลู่ทางใหม่ๆ จะได้งานใหม่ที่ตอบโจทย์ตรงใจและเป็นโอกาสให้ชีวิตคุณได้พัฒนาแล้วก้าวหน้าไปสู่ความสำเร็จ ช่วงนี้ดวงนารีอุปถัมภ์หัวหน้าที่เป็นเพศหญิงผู้หญิงหรือสาวสองก็ได้ ช่วยเหลือเกื้อกูลกันดี คนที่อยากทำธุรกิจส่วนตัวเน้นไปที่เรื่องของความสวยความงาม อะไรที่เกี่ยวกับความสวยความงาม ผู้หญิงเพศหญิงทำได้ คลินิกศัลยกรรมโดดเด่น เสื้อผ้าอัญมณีเครื่องประดับเครื่องสำอางโดดเด่น หรือบอกผมเป็นผู้ชายอะแม่หมอผมจะทำอะไร ผู้ชายก็ทำอันนี้ไง ก่อสร้างไง งานโยธาทุกอย่าง งานก่อสร้างทุกอย่างสำหรับท่านผู้ชายทั้งหลาย หรือบางคนเปิดร้านอุปกรณ์ก่อสร้างขายอิฐขายหินขายปูน รับจ้างตกแต่งภายในเดินสายไฟซ่อมแซมอาคารงานโยธาก็ให้ผลดีนะ ส่วนน้องๆหนูๆใครอยากสอบเข้ามหาลัยก็ตั้งใจอ่านหนังสือนะจ๊ะ อย่างน้อยมีวิชาที่ถนัดสัก สี่ห้า วิชาพอได้ตักตวงคะแนนนะ ช่วงนี้ทำอะไรให้ใจเย็นๆอย่าใจร้อนนะ หยุดนิ่งรอดูสถานการณ์ก่อน เพื่อมันจะได้หาทางออกที่ดีที่ถูกต้อง จำไว้เลยนะ ความใจร้อนจะทำให้คุณร้อนใจ ไม่ทะเลาะกับใคร ไม่มีปากเสียงกับใครดีที่สุด รวมไปถึงเรื่องเงินด้วย ไพ่ The Tower เนี่ย ยกเว้นวางแผนซ่อมรถซ่อมบ้าน วางแผนจะเปลี่ยนมือถือใหม่ อันนั้นนะไม่ว่ากัน แต่ไอประเภทที่ว่ารายจ่ายปุบปับฉับพลันไม่ทันตั้งตัวเนี่ยแหละต้องระมัดระวังให้ดีด้วย เรื่องเงินเนี่ยดีอย่างหนึ่ง คนวันศุกร์อะนะ เสียเงินไปกับอะไรจะได้เงินแบบนั้น แต่มีเกณฑ์ได้ซ่อมรถว่ะ เพราะว่าไพ่กงล้อแห่งโชคชะตาเป็นไพ่รถหรือยวดยานพาหนะ ใครรถมีรอยบุบรอยถลอกรอยเป็นอะไรยังไงต้องได้เคลมต้องได้อะไรเนี่ย โชคลาภมากับเลขทะเบียนรถ หรือบอกอาจารย์หนูเพิ่งไปซ่อมรถมาไปอะไรมาก็ตามหน่อยก็แล้วกันงวดที่แล้วออกไหมนะ มีโอกาสได้โชคลาภจากเลขทะเบียนรถหรือ เสียเงินไปกับอะไรจะได้เงินมาจากสิ่งสิ่งนั้นเลขทะเบียนรถเลขทะเบียนบ้านเลขท้ายสองตัวมือถือนะจ๊ะแล้วช่วงนี้การเงินใครที่มีอะไรที่เป็นผลประโยชน์ร่วมกันคุยกันให้ลงตัวจะได้ไม่ทะเลาะกันขัดคอกันเพราะว่าผลประโยชน์ส่วนแบ่งไม่ลงตัวต้องระมัดระวังนะแล้วอีกอันหนึ่งข้อดีมีเกณฑ์ได้การสนับสนุนว่ามีคนเอาเงินมาให้นะมีคนเอาโชคลาภมาให้นะหรือมีคนเอาข้อเสนอดีๆที่เป็นงานก็ได้เป็นโอกาสก็ได้แล้วทำให้คุณได้เงินเพราะฉะนั้นเนี่ยมีเรื่องให้เสียตังค์แต่ก็มีเรื่องให้ได้ตังค์ส่วนในเรื่องของความรัก ความรักคนที่มีคู่แล้วอยากมีลูกปะ วันศุกร์คนมีคู่แล้วอยากมีลูกปะไพ่คุณแม่เด่นชัดมากเลยนะเคยแท้งลูกแท้งบุตรมาไม่เป็นไรดูแลสุขภาพกายสุขภาพใจให้พร้อมรอบนี้มีโอกาสจะตั้งท้องตั้งครรภ์สำเร็จสมหวังดังใจ แต่สิ่งที่สำคัญสำหรับคนมีคู่เนี่ยพยายามทำอะไรให้มันเป็นไปในทิศทางเดียวกันเป็นไปในทิศทางเดียวกันไม่ใช่มาเป็นคู่ขนานแบบนี้ ผัวคิดอีกอย่างหนึ่งเมียคิดอีกอย่างหนึ่งผัวเป็นเสื้อเหลืองเมียเป็นเสื้อแดงมันจะอยู่ด้วยกันได้ยังไงไม่งั้นนะปวดหัวนะพยายามอย่าหาเรื่องทะเลาะกันนะยกเว้นคู่ไหนมันไม่ไหวแล้วจริงๆอ่ะก็คุยกันแบบเปิดอกเลยจะอยู่หรือจะไปเอายังไงให้มันชัดเจนนะเพราะไม่งั้นโอ๊ยบ้านแตกเหนื่อยปวดหัวนะสำหรับคนที่โสด คนโสดอ่ะเลิศ คนโสดวันศุกร์มีโอกาสเจอคนถูกใจแบบไม่คาดฝันไพ่กรุ้มกริ่ม ไพ่ใบนี้คือไพ่แห่งเสน่ห์ไพ่แห่งความกรุ้มกริ่มเย้ายวนชวนหลงไหลโอ้โหเหมือนแมลงวันตอมขี้มากบอกเลยคนวันศุกร์ช่วงนี้คนโสดเนื้อหอมนะจ๊ะว่าไม่ได้ทั้งเพศชายทั้งเพศหญิงเพศเดียวกันเพศตรงข้ามมาหมดแล้วมีโอกาสจะวิวาสายฟ้าแลบด้วยนะคนวันศุกร์เนี่ยระวังเด้อผู้ชายนะ ทำผู้หญิงท้องนะผู้หญิงก็ระวังท้องก่อนแต่งไว้ด้วยอันนี้กรณีคนโสดคือคำเตือนเนื้อหอมก็จริงแต่บางครั้งถ้ายังไม่พร้อมที่จะเป็นผัวเป็นเมียยังไม่พร้อมที่จะใช้ชีวิตอ่ะก็ระงับยับยั้งชั่งใจหน่อยอย่ามือไวใจเร็วนะจ๊ะสุขภาพมีเรื่องร้อนในมีเรื่องของอุบัติเหตุที่เกี่ยวข้องกับความร้อนหรือบางครั้งยวดยานพาหนะขับรถให้ระมัดระวังหรือไฟไหม้น้ำร้อนลวกไฟช็อตไฟดูดต้องระมัดระวังให้ดีแล้วช่วงเนี้ย นอนเยอะๆพักผ่อนเยอะๆไม่งั้นนะเบลอช่วงเนี้ยนะเน้นไปที่เรื่องของการนอนและพักผ่อน คนวันศุกร์ช่วงนี้อ้วนนะ ขอใช้คำว่าอ้วนเลยนะ น้ำหนักขึ้น ดูซิ กินดีอยู่ดี โอ้โห กินเยอะมาก น้ำหนักตัวขึ้นก็ระมัดระวังเบาหวานกับคอเลสเตอรอลไว้นิดนึงละกัน แล้วใครที่มีกรรมพันธุ์เป็นโรคหัวใจก็อย่าประมาทอย่าชะล่าใจเด้อ เติมน้ำตาลอีกชอบหวานจัง ชอบมันจัง ใส่ไม่ยั้ง ระมัดระวังให้ดีเบาหวานคอเลสเตอรอลและน้ำหนักตัวอาจจะขึ้นนะจ๊ะ ส่วนการมูเตรูเนี่ยในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ หนึ่งถึงสิบสี่ กุมภานะ พระแม่ลักษมีขอพรเสริมดวงได้จ้า คุณแม่บังเกิดเกล้าผู้ให้กำเนิดเราขอพรท่านได้จ้า และ พยายามสงบสติอารมณ์ พยายามยับยั้งชั่งใจ สวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนบ้างก็ได้เป็นการเสริมดวงหรือว่า ถ้ามันมีบุญที่เกี่ยวกับการบูรณะปฏิสังขรณ์หรือบุญที่เกี่ยวกับการซ่อมแซมก็ร่วมทำบุญได้นะ ไม่มีอะไรแย่แค่ต้องระมัดระวังอารมณ์ นอกนั้นอย่างอื่นไม่มีปัญหา สนใจดูดวงส่วนตัวทักมา อยากได้วอลเปเปอร์ก็ทักมา วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ